ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานของบริษัทเวิร์คัสอินโนเวชั่นกับผมสาภาพการจนะหิรันพลวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีอยู่ท่ามกลางสวน ผักบุ้งผมมาตอนแรกนึกว่าต้นข้าวเพราะมันสูงเกือบเท่าถึงเข่าเลยนะครับเอ๊ะทำไมผักบุ้งมันงามอย่างนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ดิฉันนางอารีจงจิตค่ะเป็นเกษตรกรหมู่3ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับผม ครับอีกท่านหนึ่ง
ครับผมเป็นตัวแทนครับนายณัฐวรดำหนูครับ
ครับผม อยากจะสอบถามคุณป้าอาลีนะครับว่าเอ๊ะต้นผักบุ้งที่มันโตมันขนาดนี้เนี่ย คุณป้าทำยังไง
เริ่มมาจากดินเลยนะคะ
ดินครับ
ค่ะ ตอนนี้ดินร่วนซุยค่ะ
ดินร่วนซุย
ค่ะ ดินร่วนซุย
เดิมทีเป็นแบบนี้ไหม
เดิมทีดินจะแน่นค่ะ
ดินจะแน่น
ดินจะแน่นเวลาถอนนะมันจะขาด ตอนนี้ดินร่วนซุย
แล้วทำไมมันถึงร่วนซุย
ถอน เพราะปุ๋ยหญิงเกษตรค่ะ
ปุ๋ยหญิงเกษตร
แล้วก็สองตัวนี้ค่ะ
สองตัวนี้คู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ
แล้วป้าไปรู้จักได้ยังไงอ่ะ
ก็เพราะคนนี้ค่ะเขามาแนะนำ
คนนี้ อ๋อ
ครับผมมาแนะนำให้พี่
ครับ
ลีก็ใช้
อืม
ตอนแรกก็เริ่มจากนาข้าวก่อนแล้วก็ให้มาทดลองผักบุ้งแล้วก็
อืม ครับ
โหระพาลองดู
แล้วก็มังลักด้วย
แมงลักด้วยคือทุกอย่างพี่เขา ทดลองหมดเลยในแปลงนี้ครับทั้งหมดก็เกือบ100
ครับ
ไร่เนาะ เพราะนาข้าวก็50
จ้ะ
ไร่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เลยเห็นตามสภาพเนี่ย
ครับ
ตอนแรกเรา ปูพื้นด้วยหญิงเกษตรก่อน
อืม
ครับเลยทำให้ดินทุกแปลงเนี่ยทุกร่องเนี่ย
ครับ
ซุยหมดเลย
ครับ
ครับแล้วก็พอได้อายุก็ตามด้วยฉีดด้วยเวิลด์แพลนท์ครับ
ครับ
แค่ครั้งเดียวนะสำหรับผักบุ้ง
เอาถามคุณป้าเพิ่มเติมเห็นต้น
ครั้งเดียว
ผักบุ้งที่มันงามมันอวบมันใหญ่แข็งแรงแบบนี้คุณป้ามีเทคนิคยังไงบ้าง
มีการรองพื้นด้วยหญิงเกษตรก่อนค่ะ
รองพื้นด้วยหญิงเกษตร
ค่ะ
ลองแบบไหนครับ
สามร่องนี่ค่ะสามร่องสามร่อง
สามร่อง ครับ
ต่อ25 โล
ตอนหญิงเกษตร1ถุง
จ้ะแล้ว
ใช้ไปกี่เดือนละ
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวเอง
เดือนเดียวเพราะว่าผักเนี่ยอายุ20 วันเราก็มาปรุงแต่งดินก่
ครับ
อนที่จะลงเม็ด
แล้วเพิ่มเติมอะไรอีกมั่งป้า
แล้วก็หลังจากหว่านแล้วประมาณ10 วัน
ครับ
10 วันก็2 ตัวนี้ค่ะ
สองตัวนี้คู่หูมหัศจรรย์ของเรา
ค่ะ
นะใช้สัดส่วนยังไงครับ
ค่ะ สัดส่วนตัวนี้คือ2 ช้อนค่ะ
2 ช้อนเวอร์แพนนี่ 2ช้อน 2ช้อนเล็กๆเนี่ยนะ 2ช้อน
2 ช้อน จ้า จ้า
แล้วไคโตซานล่ะครับ
และอันนี้2 ฝานี่ค่ะ
2ฝา 2ฝาเล็กๆเนี่ยนะครับ
จ้า เล็กๆนี่ค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตรค่ะฉีดพ่น
น้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นกี่วันครับป้า
จ้า ทั้งหมดอายุผักบุ้งอ่ะมัน 20 วัน
ครับ ครับ
แต่เราฉีดประมาณ10 วันถึง15 วัน
10 วันถึง 15 วัน
7 วันต่อ ครั้ง
หลังจากใช้แล้วเนี่ยมันเห็นความแตกต่างยังไงเอาตั้งแต่ดินมาเลยป้า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้นี่เอา
นี่ค่ะเนี่ยความแตกต่างยาวต้นจะอวบ
ครับ เนี่ย ยาว อวบ
แล้วต้นจะหนา
ครับ
รากจะยาว เราจะได้น้ำหนักเพิ่มค่ะ
ครับ
น้ำหนักเพิ่มค่ะ
น้ำหนักแล้วดินอ่ะป้าดินเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดินจะร่วนซุยค่ะเนี่ยดูได้เลยค่ะเนี่ยถอนง่ายแล้วรากจะยาวเนี่ยรากยาว
ร่วนซุย ครับ อ๋อรากยาว นี่นี่หักได้เลยใช่ไหมเนี่ย
รากยาวต้นจะกรอบ
หักได้เลย อ่ะกินกินกินเอา
คืออันนี้ต้นจะกรอบแล้วก็
กินกิน
ความหนาของต้นนะจะเพิ่มขึ้น
เอา
น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นจากกำหนึ่งนี่ประมาณโลกับ1ขีดเพิ่มมาถึงโล5ขีดถึง6ขีดครับเกือบ 50% นะครับ
เคยได้อย่างนี้ไหมคุณป้า
แต่ก่อนใช้ไม่ได้ค่ะ ก่อนใช้ไม่ได้
<laughs> หลังจากใช้คู่หูจากใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โห
ได้ค่ะลอง
แบบนี้เลย
ท้าช่างได้เลยค่ะ
ทาช่างเลย
ท้าช่างค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งที่นู่นค่ะ
อันนี้คือมันเป็นอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
อินทรีย์
ครับ
กินได้เลย
สามารถกินได้เลยแล้วก็
เอา กินด้วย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 
ครับ เพราะว่า
โอ้กรอบ
เรา
กรอบโอ้อยากให้ท่านผู้ชมมากินด้วย
ครับ
<laughs> นึกถึงผักบุ้งไฟแดง
ครับ ความหนาของลำต้นมันจะหนาขึ้นแล้วก็รสชาติมันจะดีเพราะว่าเราไม่มีสารเคมี
<laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยผักบุ้งไฟแดงนะป้าเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สุดท้ายอยากให้คุณป้าฝากเกษตรกรทั่วประเทศเลยว่าคุณป้าให้ความมั่นใจเขานิดนึง
ค่ะขอเชิญชวนนะคะเกษตรกร เพราะเราอยากลดต้นทุนค่ะ เพราะว่าปุ๋ยแพงเหลือเกินทำเกษตรกรอยากลดต้นทุนทำยังไงถึงจะลดต้นทุนได้ค่ะแต่มีเพื่อนมาแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตรค่ะ ลองนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทั้งหลายลองดูค่ะเชิญนะคะลดต้นทุนลดได้จริงๆค่ะไม่เชื่อมาดูข้าว ที่นาตาเติมได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณป้าอาลีมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้แนะนำให้เรา
ถ้ามาช้าจะไม่ได้ดูนะคะเพราะว่าวันพฤหัสนี้จะเกี่ยวแล้วค่ะ
ครับ ต้องรีบมา
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณคุณป้าอาลีนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ท่านผู้แนะนำพวกเรามาด้วย
ค่ะ
ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาถ่ายทำ เกี่ยวกับผักบุ้งด้วยวันนี้นะครับเพื่อเกษตรกรไทยจะได้มั่นใจ นะครับก็โอกาสนี้ขอเชิญชวนเกษตรกรไทยทุกท่านเห็นผมสัมภาษณ์อย่างนี้ดีอย่างนี้ท่านอย่าเพิ่งเชื่อตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ใช้จริงนะครับเพราะต้นไม้เนี่ยมันบอกความจริงถ้ามันดีมันก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับและที่สำคัญเคล็ดลับคือต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นะครับ โอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ มาช่วยกันลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรไทยยั่งยืนกับหญิงเกษตรและคู่หูมหัศจรรย์นะครับ ช่วงนี้ผมและผู้ร่วมรายการทั้งสองท่าน ขอลาทุกท่านไปแล้วครับ ไปก่อนครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ว่าแผนหญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย
ช่วยปลดหนี้ค่ะ
้